สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสปอยหนัง NKR นะคะ วันนี้เราได้นำหนังพล็อตเรื่องแปลกๆ มาสปอยให้รับชมกันอีกแล้วค่ะจะแปลกขนาดไหนเนี่ยก็ต้องตามไปดูกันแล้วล่ะค่ะ กับเรื่องนี้เลย The Happening 2008 วิบัติการณ์สยองโลก ถ้าพร้อมแล้วตามไปรับชมกันเลยจ้า หนังเปิดมาที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งในเมืองนิวยอร์กค่ะ ที่ผู้คนเนี่ยกำลังเดินกันเพ่นพ่านเลย จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น พอผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนี่ยต่างก็ยืนหยุดนิ่งตัวแข็งทื่อ แล้วฉากก็ตัดมาที่ไซต์ก่อสร้างแถวๆนั้น ในขณะที่คนงานเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ จู่ๆก็มีคนงานคนหนึ่งร่วงตกลงมาจากตึก ทุกคนจึงรีบวิ่งเข้าไปดูทันที จากนั้นไม่นานก็ได้มีคนงานอีกคนเนี่ยตกลงมาจากตึกนั้นเช่นกัน ทุกคนจึงเริ่มสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากนั้นหัวหน้าคนงานก็หันขึ้นไปมองบนตึก เขาก็ได้พบกับภาพสลดที่คนงานนับสิบเนี่ยกำลังต่อคิวกระโดดลงมาจากตึกกัน ตัดฉากมาที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในเมืองฟิลาเดลเฟีย พระเอกของเราค่ะ เขามีชื่อว่าเอเลียส เขาเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนมัธยมแห่งนี้ ซึ่งในขณะที่เขากำลังสอนนักเรียนอยู่เนี่ย จู่ๆรองผอ.ก็ได้เข้ามาตามตัวเขาให้ไปพบ โดยรองผอ.ได้บอกให้ครูทุกคนเนี่ยมาประชุมพร้อมกัน ซึ่งพอมากันครบแล้ว คุณครูคนหนึ่งก็ได้แจ้งกับทุกคนว่า ตอนนี้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น มีข่าวว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยได้บุกโจมตีสวนสาธารณะในเมืองนิวยอร์ก และทางการก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด เท่าที่รู้ตอนนี้ก็คือพวกมันได้ปล่อยสารอะไรบางอย่างมาทางอากาศ แล้วถ้าใครที่ได้รับสารนั้นเข้าไปเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการแปลกๆเกิดขึ้น จะมีอาการพูดจาสับสน จากนั้นจะเคลื่อนไหวร่างกายแบบผิดปกติ และอาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ จากเหตุการณ์ดังกล่าว ผอ.จึงสั่งให้พวกเขาเนี่ยรีบปล่อยตัวนักเรียนทุกคนให้กลับบ้านทันที แต่แล้วจู่ๆจูเลียนครูสอนคณิตศาสตร์ที่เป็นเพื่อนของพระเอกก็ได้เข้ามาบอกว่าตอนนี้แม่ของเขาอยู่ที่ต่างเมือง แล้วก็กำลังวิตกกังวลกับข่าวที่เกิดขึ้นมาก แม่เลยอยากจะให้ฉันเนี่ยกลับไปหาเธอที่บ้าน จากนั้นเขาก็เลยชวนพระเอกให้ไปกับเขาด้วย พระเอกพอได้ยินแบบนั้นก็เลยตอบตกลง แต่เขาต้องกลับไปหาอัลมาภรรยาของเขาก่อน จูเลียนจึงนัดกับพระเอกให้ไปเจอกันที่สถานีรถไฟ ซึ่งพอพระเอกกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้เห็นอัลมาเนี่ยกำลังนั่งฟังข่าวจากในทีวีอยู่ ซึ่งในตอนนี้รัฐบาลกำลังอพยพผู้คนออกจากเมือง นักข่าวสาวก็ได้รายงานเรื่องสารพิษทางอากาศที่ถูกปล่อยมา โดยสารพิษดังกล่าวเนี่ยจะมีผลต่อระบบประสาทของคนที่ได้รับมันเข้าไป ซึ่งอาจทำให้เห็นภาพหลอน รวมถึงเป็นอัมพาต โดยทั่วไปสมองของคนเราจะมีกลไกการป้องกันตัวเองอยู่ เพื่อยับยั้งการกระทำที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แต่หากใครก็ตามที่สูดดมสารพิษนั้นเข้าไป มันจะเข้าไปปิดกั้นสัญญาณดังกล่าว และสั่งให้พวกคนนั้นเนี่ยฆ่าตัวตาย พระเอกที่ได้เห็นข่าวแบบนั้นก็รีบเก็บข้าวของ จากนั้นเขาจึงรีบเดินทางไปที่สถานีรถไฟตามนัดทันที และแล้วก็มาถึงพระเอกก็ได้เจอกับจูเลียน และเจสลูกสาวของเขา พระเอกเลยได้ถามถึงภรรยาของจูเลียนว่าเธอไม่ได้มาด้วยเหรอ จูเลียนเลยเล่าว่าตอนนี้ภรรยาของเขาเนี่ยกำลังเดินทางมาที่นี่ แต่ตอนนี้การจราจรในเมืองเนี่ยกำลังติดขัดอย่างมาก เธอจึงบอกให้พวกเขาเนี่ยล่วงหน้าไปก่อน แล้วเธอจะตามมาทีหลัง พระเอกกับนางเอกจึงตัดสินใจขึ้นรถไฟไปพร้อมกับจูเลียนทันที และในขณะนั้นอัลมาเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากใครบางคนที่โทรมาหาเธอ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือคนที่กำลังตามจีบเธออยู่ ในฉากนี้มันก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอัลมาเนี่ยเคยนอกใจพระเอก และแอบไปกินตับกับชายที่เข้ามาจีบเธอ นั่นเลยทำให้ความสัมพันธ์ของเธอกับพระเอกเนี่ยเริ่มระหองระแหงกัน จากนั้นเหตุการณ์บนรถไฟก็เริ่มวุ่นวายขึ้น พระเอกจึงถามกับผู้โดยสารคนอื่นว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอจึงบอกว่าตอนนี้ในเมืองฟิลาเดลเฟียเนี่ยกำลังถูกสารพิษพวกนั้นโจมตี จูเลียนพอได้ยินแบบนั้นก็เลยรีบโทรไปหาภรรยาของเขาทันที เพื่อถามว่าเธอยังปลอดภัยดีหรือเปล่า ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอยังปลอดภัยดี ภรรยาของจูเลียนเนี่ยกำลังนั่งรถบัสตามมา ต่อมานางเอกเนี่ยก็ได้รู้จักเพื่อนที่ทำงานของเธอว่าตอนนี้ที่เมืองบอสตันก็กำลังถูกสารพิษพวกนั้นโจมตีเหมือนกัน ดูเหมือนว่าสารพิษพวกนั้นเนี่ยจะเริ่มแพร่กระจายไปไกลมากขึ้น ในเวลาต่อมาจู่ๆรถไฟก็มาจอดกลางทางซะงั้น คนขับรถไฟได้ปล่อยให้ผู้คนเนี่ยลงจากรถไฟที่สถานีรถไฟฟิลเบิร์กแล้วบอกว่าได้หยุดให้บริการแล้ว ที่นี่คือสถานีสุดท้าย ผู้คนจึงเริ่มแตกตื่นแล้วก็หวาดกลัวขึ้นมาพระเอกจึงพยายามเข้าไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกคุณถึงได้พาทุกคนมาปล่อยไว้กลางทางแบบนี้ คนขับรถไฟเลยบอกว่าสาเหตุที่เขาต้องทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้เขาติดต่อใครไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็ตาม จากนั้นทุกคนก็แวะไปที่ร้านอาหารในเมืองฟิลเบิร์ก ในตอนที่ทุกคนกำลังนั่งกินอาหารกันอยู่ ก็มีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ได้นำวิดีโอจากญาติของเธอเนี่ยออกมาให้ทุกคนดู โดยภายในคลิปนั้นเป็นวิดีโอที่ถ่ายจากสวนสัตว์ในเมืองฟิลาเดลเฟีย พนักงานคนหนึ่งได้เดินเข้าไปในกรงสิงโต จากนั้นเขาก็ถูกพวกมันเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิต มันจึงทำให้ทุกคนเริ่มสงสัยขึ้นมาว่ามันคือฝีมือของผู้ก่อการร้ายจริง ๆ หรือเปล่า และหลังจากนั้นไม่นาน รัฐบาลก็ได้ออกมาแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น พวกเขาก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันเป็นฝีมือของผู้ก่อการร้ายจริง ๆ หรือเปล่า เพราะจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันเป็นไปได้น้อยมาก และตอนนี้สารพิษนั่นเนี่ยก็เริ่มแพร่ขยายไปไกลมากขึ้น จากนั้นจู่ๆไฟในเมืองก็ดับลง ชายคนหนึ่งจึงได้พูดขึ้นมาว่าเราอยู่ที่เมืองนี้ต่อ พวกเราเนี่ยจะตายกันหมด เราควรจะหนีจากที่นี่ไปให้เร็วที่สุด ทุกคนพอได้ยินชายคนนั้นพูดจึงได้เริ่มออกเดินทางจากเมืองทันที พระเอกจึงขอติดรถผู้คนแถวนั้นไปด้วย จากนั้นก็มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ยินดีจะพาพวกเขาไปด้วย ซึ่งลุงกับป้าทั้งสองเนี่ยจะขอกลับไปที่บ้านเพื่อเก็บของก่อน จากนั้นพวกเขาจะออกเดินทางไปยังที่ปลอดภัย พระเอกจึงได้ชวนจูเลียนให้มากับเขา แต่ในตอนนี้จูเลียนเนี่ยก็เป็นกังวลมาก เพราะว่าเขาติดต่อภรรยาของเขาไม่ได้ เขาเลยตัดสินใจว่าจะเดินทางไปกับรถอีกคัน เพื่อกลับไปตามหาภรรยา จูเลียนจึงขอฝากเจสลูกสาวของเขาไว้กับพระเอกและนางเอกก่อน และถ้าได้เจอภรรยาของเขาเมื่อไหร่ เขาก็สัญญาว่าจะรีบออกตามหาพระเอกทันที ซึ่งหลังจากที่ตกลงกันเสร็จแล้วจูเลียนจึงได้ออกเดินทางไปกับรถอีกคัน ส่วนพระเอกนางเอกแล้วก็หนูเจษเนี่ยก็ออกเดินทางไปพร้อมกับลุงป้าคู่นั้น จากนั้นลุงก็ได้ขับรถกลับมาที่บ้านเพื่อเก็บข้าวของ พระเอกและนางเอกเลยได้เดินเข้าไปที่สวนของลุงกับป้า และหลังจากที่เก็บของกันเสร็จ ลุงก็ได้เข้ามาพูดคุยกับพระเอกว่า ผมคิดว่าผมรู้ถึงต้นเหตุของเรื่องนี้นะ มันเป็นเพราะพวกต้นไม้เนี่ยมันสามารถปล่อยสารเคมีออกมาได้ แล้วฉากก็ตัดไปที่จูเลียน ตอนนี้เขาได้เดินทางมาถึงเมืองพินตันแล้ว แต่ทันทีที่พวกเขามาถึงก็ได้เจอกับศพของคนตายมากมาย ที่ถูกห้อยลงมาจากต้นไม้ นั่นทำให้รู้เลยว่าตอนนี้สารพิษนั้นเนี่ยได้ลามมาจนถึงเมืองนี้แล้ว จูเลียนจึงบอกให้ทุกคนปิดช่องระบายอากาศภายในรถ แต่มันก็สายเกินไปแล้ว จูเลียนได้สังเกตไปเห็นรอยรั่วบนรถ สารพิษจึงสามารถเข้ามาในรถของพวกเขาได้ จู่ๆคนขับเนี่ยก็เหยียบคันเร่ง แล้วก็พุ่งชนต้นไม้อย่างจัง แล้วจูเลียนก็เดินลงมาจากรถ ปลิดชีวิตของตัวเอง ตัดฉากกลับมาที่พระเอกและทุกคนที่กำลังเดินทางออกจากเมือง ทุกคนก็สังเกตไปเห็นอะไรบางอย่าง พระเอกจึงบอกให้หยุดรถก่อน จากนั้นก็เอากล้องส่องทางไกลมาส่องดูว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ แล้วพอเขาส่องดูก็ปรากฏว่ามันเป็นศพ มีศพนับสิบเนี่ยนอนเกลื่อนเต็มถนนไปหมด ลุงเลยต้องตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทาง จนกระทั่งมาเจอกับรถของทหารหนุ่มคนหนึ่งที่ขับผ่านมา จากนั้นทหารคนนี้เนี่ยเขาก็ได้วิ่งลงมาจากรถ แล้วบอกว่าเส้นทางที่เขาเพิ่งจะผ่านมาเนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้ว ตัวเขาเองมาจากฐานทัพที่ห่างออกไป 10 ไมล์ ตอนนี้เขาก็ติดต่อใครไม่ได้เลยสักคน และก็เชื่อว่าผู้คนที่นั่นเนี่ยก็น่าจะตายกันไปหมดแล้ว ด้านลุงก็บอกว่าทางที่พวกเขาเพิ่งผ่านมาก็ไม่ปลอดภัยเช่นกัน มันมีศพคนตายเต็มไปหมด ทหารจึงบอกไปว่าตอนนี้คงเหลืออีกแค่2เส้นทางที่สามารถเดินทางไปได้ ซึ่งในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีรถขับตรงมาที่พวกเขาจากอีก2เส้นทาง คุณป้าจึงได้เข้าไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งรถคันที่ขับผ่านมาเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาเจอศพเช่นเดียวกัน มันเลยไม่มีทางไหนที่จะใช้เดินทางต่อไปได้แล้ว ทุกคนเลยต้องจอดรถอยู่ที่นั่น เพื่อช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงกันต่อดี ในเวลาต่อมาลุงจึงได้เข้ามาบอกกับพระเอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังโทรคุยกับลูกสาวที่อยู่เมืองพินตัน เพื่อนของคุณเนี่ยกำลังไปที่นั่นใช่ไหม พระเอกจึงรีบวิ่งไปดู โดยผู้หญิงคนนั้นพยายามบอกให้ลูกสาวของเธอเนี่ยอยู่แต่ในห้อง แล้วมองออกไปนอกหน้าต่างเผื่อว่าจะมีคนมาช่วย พระเอกจึงบอกกับผู้หญิงคนนั้นทันทีว่าอย่าให้เธอเข้าใกล้หน้าต่างที่มีต้นไม้เป็นอันขาด คุณช่วยถามกับลูกสาวของคุณว่าพินตันเนี่ยถูกสารพิษเล่นงานแล้วหรือยัง ลูกสาวจึงตอบกลับมาว่าผู้คนข้างนอกเนี่ยตายกันหมดแล้ว ไม่มีใครเหลืออยู่เลยสักคน แต่แล้วจู่ๆปลายสายที่เป็นลูกสาวของเธอเนี่ยก็ได้ฆ่าตัวตายตามไปอีกคนทำให้พระเอกได้รู้ว่าจูเลียนนั้นเนี่ยน่าจะตายไปแล้ว ต่อมาลุงก็ได้เล่าให้นางเอกฟังว่าพวกต้นไม้เนี่ยสามารถตั้งเป้าคุกคามได้อย่างเช่น ต้นยาสูบที่เวลาหนอนผีเสื้อมากิน มันจะสร้างสารเคมีมาฆ่า เฉพาะหนอนพวกนั้น เราไม่รู้ว่าต้นไม้เนี่ยมีความสามารถแบบนั้นได้ยังไง เพราะพวกมันเนี่ยมีพัฒนาการที่รวดเร็วมาก นางเอกก็เลยถามลุงว่าคิดว่าพืชสายพันธุ์ไหนที่สามารถทำแบบนั้นได้ ลุงเลยบอกว่าเขาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พวกพืชเนี่ยสามารถสื่อสารกันได้ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือแม้แต่ใบหญ้า พวกมันสามารถสื่อสารกับพืชสายพันธุ์อื่นได้ทุกสายพันธุ์ตัดไปที่พระเอกกับทหารหนุ่ม ทหารเขาก็ได้เล่าว่าจากข่าวที่เขาได้รู้ว่าสารพิษนั้นเนี่ยจะเริ่มโจมตีจากเมืองใหญ่ก่อน จากนั้นก็จะลามออกไปยังเมืองเล็กๆ แล้วตอนนี้ก็ลามมายังเส้นทางต่างๆ พระเอกคิดว่าไม่แน่ มันอาจจะเริ่มโจมตีจากที่ที่มีคนเยอะก่อน จากนั้นพวกเขาเลยตกลงกันว่าจะเลือกเดินทางจากเส้นทางที่ไม่ใช่ทางหลัก เพื่อหลีกเลี่ยงที่ที่มีผู้คนอยู่เยอะ เพราะสารพิษนั้นเนี่ยจะเริ่มโจมตีจากคนกลุ่มใหญ่ก่อน ตอนนี้พวกเขาจึงรีบไปยังที่ที่ไม่ค่อยมีคน แล้วชายคนหนึ่งที่รู้เส้นทาง จึงบอกให้พวกเขาทั้งหมดเนี่ยเดินทางไปยังเขตอารันเดล เพราะที่นั่นไม่มีอยู่ในแผนที่ แล้วก็เป็นเขตที่ผู้คนท้องถิ่นเท่านั้นที่จะรู้ มันเป็นเส้นทางลูกรังที่แทบไม่มีคนอยู่เลย จากนั้นก็ทำการแยกออกเป็น2กลุ่ม โดยพระเอกนางเอกได้แยกออกมาเป็นกลุ่มที่ออกเดินทางก่อน ซึ่งในระหว่างทางนางเอกเลยตัดสินใจบอกกับพระเอก ถึงเรื่องของชายที่กำลังตามจีบเธอ เธอยอมรับว่าเธอเคยโกหกพระเอกว่าเธอเนี่ยเลิกงานดึกแต่ความจริงแล้ว เธอได้แอบไปกินตับกับโจอี้ ด้านพระเอกที่รู้แบบนั้นเขาก็เสียใจมาก และภาพก็ตัดมาที่กลุ่มของพวกทหาร ในขณะที่พวกเขากำลังเดินตามกลุ่มของพระเอกไป จู่ๆทั้งหมดเนี่ยก็ได้มองไปเห็นกระแสลมที่กำลังพัดมาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว จากนั้นไม่นานทหารหนุ่มคนนั้นเขาก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วใช้มันสังหารตัวเอง ทางฝั่งของพระเอกก็ได้ยินเสียงปืน จึงรู้ทันทีว่ากลุ่มของพวกทหารเนี่ยกำลังโดนสารพิษนั้นเล่นงาน ทุกคนจึงเริ่มสติแตกว่าควรจะทำยังไงต่อดี นางเอกเลยบอกให้พระเอกทำอะไรสักอย่างสิ พระเอกเขาก็เลยตั้งสติ และคิดหาสาเหตุของเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น โดยเขาคิดว่าไม่แน่นี่อาจจะเป็นฝีมือของพวกต้นไม้ อย่างที่คุณลุงคนนั้นบอกก็ได้ สารพิษจะเริ่มพุ่งเป้าไปหากลุ่มคนกลุ่มใหญ่ก่อน เพราะกลุ่มของพวกทหารเนี่ยมีจำนวนคนเยอะกว่ากลุ่มเขา ต้นไม้พวกนั้นเนี่ยจึงอาจจะได้รับแรงกระตุ้นจากกลุ่มคนจำนวนมาก แล้วผลิตสารพิษนั้นออกมา แต่นางเอกก็คิดว่าพระเอกเนี่ยบ้าไปแล้ว พวกเราต้องกลับไปช่วยคนพวกนั้น พระเอกจึงสั่งห้ามนางเอกทันที แล้วบอกว่าคนพวกนั้นเนี่ยตายกันไปหมดแล้ว แล้วเป้าหมายต่อไปเนี่ยก็คือพวกเรา แต่แล้วจู่ๆเนี่ยกระแสลมก็เริ่มพัดมาทางพวกเขา จึงตัดสินใจวิ่งแยกกันออกเป็น3กลุ่ม พระเอก นางเอก และหนูเจษพยายามวิ่งหนีกระแสลมพวกนั้น จนกระทั่งสุดท้ายกระแสลมนั้นก็พัดผ่านพวกเขาไป แล้วมันก็เป็นไปตามที่พระเอกบอก เมื่อจำนวนคนน้อยลง สารพิษดังกล่าวจึงไม่ถูกปล่อยออกมา และในตอนนี้กลุ่มของพระเอกเนี่ยก็เหลือกันแค่5คน รวมไปถึงวัยรุ่น2คนที่วิ่งตามพวกเขามาด้วย โดยทั้ง2คนเนี่ยก็มีชื่อว่าจาเลตและก็จอร์จจากนั้นพวกเขาก็เดินมาเจอกับบ้านอีกหลัง และพวกเขาก็หิวกันมาก พระเอกได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากบ้านหลังนั้น โดยพระเอกเนี่ยพยายามขออาหารจากคนที่อยู่ในบ้าน แล้วบอกว่าเขามีเด็กมาด้วย แต่เจ้าของบ้านเนี่ยก็ไม่สนใจ แล้วก็รีบไล่พวกเขาให้ออกไปซะ เพราะคนในบ้านเนี่ยกลัวว่าจะเอาแก๊สพิษเข้ามาในบ้านของเขา พระเอกจึงพยายามอธิบายไปว่าข้างนอกเนี่ยไม่มีสารพิษอะไรทั้งนั้น และพวกเราเนี่ยก็ยังเป็นปกติดี แต่เจ้าของบ้านก็ไม่เชื่อหาว่าพระเอกเนี่ยทำงานให้ผู้ก่อการร้าย ด้านจาเลตและจอร์จก็เริ่มไม่พอใจ ทั้งสองพยายามถีบประตูและทุบหน้าต่าง พร้อมทั้งตะโกนต่อว่าเจ้าของบ้าน จากนั้นเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้เปิดประตูออกมา และใช้ปืนลูกซองยิงใส่ทั้งสองจนเสียชีวิต จากนั้นสำนักข่าวก็ได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ โดยมีนักวิชาการคนหนึ่งได้ออกมาคาดการณ์ว่าจากการคำนวณของเขาในตอนนี้ตัวเลขของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสารพิษเนี่ยกำลังพุ่งสูงขึ้น เขาเลยคิดว่าในวันพรุ่งนี้เหตุการณ์ทุกอย่างจะเริ่มเลวร้ายมากขึ้น และอาจจะจบลงแบบปุบปับตอนไหนก็ได้ ซึ่งมันก็เป็นแค่การคาดเดาของเขา ด้านพระเอกนางเอกและหนูเจสได้เดินทางมาเจอกับบ้านหลังหนึ่ง มันเป็นบ้านที่ดูเงียบสงบแล้วก็ห่างไกลจากผู้คน พระเอกจึงอาสาเข้าไปดูที่บ้านหลังนั้นเอง และเขาก็ได้เข้าไปเจอกับหญิงชราคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบ้าน เธอจึงอาสาเลี้ยงข้าวพวกเขาทั้ง3คน ในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังกินอาหารกันอยู่ หญิงชราก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งดูเหมือนว่าหญิงชราเนี่ยจะไม่รู้เรื่องสารพิษอะไรนั่นเลย นางเอกจึงพยายามเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง หญิงชราจึงบอกว่าไม่ต้องบอกเธอ เพราะเธอเนี่ยต้องการจะตัดขาดจากโลกภายนอก เธอไม่ได้ติดต่อกับใครมาเป็นเวลานานแล้ว แล้วพอคุยกันเสร็จหญิงชราจึงให้ที่พักกับพวกเขา หลังจากที่หนูเจสหลับไป นางเอกก็มาบอกกับพระเอกว่าเธอรู้สึกไม่ค่อยชอบหญิงชราคนนี้เลย เพราะเธอดูท่าทางแปลกๆ แล้วจู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมาจากหน้าห้อง แล้วพระเอกก็เดินไปดู เขาก็เจอกับหญิงชราที่ตอนนี้กำลังโมโห เพราะว่าเธอเนี่ยดันได้มายินทั้งสองแอบคุยกัน เธอจึงหาว่าพวกเขาเนี่ยกำลังวางแผนขโมยของในบ้านใช่ไหม พระเอกก็บอกว่าไม่ใช่ ก่อนที่เธอเนี่ยจะเดินกลับไปนอน ในเช้าวันรุ่งขึ้น พระเอกที่ตื่นขึ้นมา แล้วพบว่านางเอกกับหนูเจสหายตัวไป เขาเลยจะเข้าไปหาหญิงชราในห้อง เพื่อถามว่าเห็นทั้งสองหรือเปล่า ซึ่งพอเข้าไปเขาก็ได้เจอกับตุ๊กตาของหญิงชราในห้อง จากนั้นหญิงชราเนี่ยก็ได้โผล่มา และหาว่าพระเอกเนี่ยจะเข้ามาขโมยของเธอใช่ไหม พระเอกจึงพยายามอธิบายว่ามันไม่ใช่แบบนั้น หญิงชราจึงไล่ให้พระเอกเนี่ยออกไปจากบ้านของเธอทันที จากนั้นเธอก็เดินออกไปนอกบ้าน พระเอกจึงจะตามไปคุยกับเธอ ซึ่งพอเขาออกมา พระเอกได้เห็นท่าทีของหญิงชราที่กำลังยืนหยุดนิ่งตัวแข็งทื่อ แล้วไม่นานเขาก็ได้สังเกตเห็นกระแสลม พระเอกจึงรู้ทันทีว่าสารพิษนั้นเนี่ยได้เดินทางมาถึงบ้านหลังนี้แล้ว เขารีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน แล้วตะโกนบอกให้นางเอกเนี่ยรีบปิดหน้าต่างซะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนั้นเลยสักคน และจู่ๆหญิงชราที่โดนสารพิษเล่นงาน ก็โผล่มาใช้หัวของเธอเนี่ยทุบไปที่หน้าต่างจนแตก พระเอกก็เลยรีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำแล้วก็เอาผ้าเนี่ยมาอุดที่ใต้ประตู จากนั้นไม่นานจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงของนางเอกและหนูเจสที่กำลังหยอกล้อกันอยู่ และพอเขาเดินตามเสียงนั้นไปพระเอกก็พบว่ามันดังมาจากท่อเสียงใต้ดิน ที่เชื่อมกับบ้านเก็บเสบียงของหญิงชรา ดูเหมือนว่านางเอกแล้วก็หนูเจสเนี่ยได้แอบเข้าไปเล่นที่นั่น พระเอกจึงใช้ท่อส่งเสียงติดต่อไปหาทั้งสอง และทั้งคู่ก็รีบปิดประตูซะ เพราะตอนนี้หญิงชราเนี่ยได้ตายไปแล้ว เธอถูกสารพิษเล่นงาน พอนางเอกได้ยินแบบนั้นจึงรีบปิดประตูหน้าต่างทันทีจากนั้นพระเอกจึงเล่าให้ฟังว่าหญิงชราเนี่ยโดนสารพิษตอนที่เธออยู่คนเดียว พวกต้นไม้มันเร่งผลิตสารพิษที่เร็วกว่าเดิม นั่นจึงแปลว่าตอนนี้มันได้พุ่งเป้ามาเล่นงานทุกคนแล้ว นางเอกก็เลยพูดตัดพ้อว่านี่คือจุดจบของพวกเราใช่ไหม ทั้งสองต่างก็เริ่มหมดหวัง และได้พูดคุยกันผ่านท่อเสียง พวกเขาทั้งคู่ได้พูดคุยถึงช่วงเวลาที่ทั้งสองเนี่ยเคยมีความสุขร่วมกัน พระเอกได้แต่เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าเรากำลังจะตาย ผมก็อยากจะอยู่กับคุณ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเดินออกมาข้างนอก เพื่อไปหานางเอก และพอพระเอกเดินออกมาข้างนอก เขาก็ได้เห็นนางเอกที่ตัดสินใจเดินออกมาหาเขาเช่นกัน ทั้งสามได้เดินฝ่ากระแสลมเพื่อมาหากัน และถึงแม้ว่ามันจะเป็นวาระสุดท้ายของทั้งคู่ แต่พวกเขาก็อยากอยู่ด้วยกันจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต พระเอกกับนางเอกก็ได้จับมือกัน แล้วทำใจยอมรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่แล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยได้จบลงแล้วราวกับปาฏิหาริย์ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเวลา 9:58 นาทีตัดไปที่ 3 เดือนต่อมาค่ะ เหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยได้กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง พระเอกกับนางเอกก็ได้รับหนูเจษมาดูแล และในตอนนี้นางเอกเธอก็ได้ตั้งท้องกับพระเอกอีกด้วย และหนังก็เฉลยตอนจบว่าในทีวีเนี่ยมีนักข่าวกับนักวิชาการ ได้พูดคุยกันถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว โดยนักวิชาการได้ออกมาบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันเกิดจากต้นไม้ เพราะต้นไม้และพืชทุกชนิดไม่สามารถสื่อสารหรือเคลื่อนไหว เวลาที่พวกมันหวาดกลัวได้ พวกมันจึงมีทางเดียวคือการผลิตสารพิษออกมา เพื่อป้องกันตัวเองจากมนุษย์ จากนั้นนักข่าวจึงถามต่อว่าแล้วทำไมจู่ๆเหตุการณ์ในครั้งนั้น จึงได้เกิดขึ้นอย่างปุบปับ แล้วก็จบลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้จบลงในวันพุธเวลา 9:27 นาที จากนั้นนักวิชาการจึงบอกนักข่าวไปว่ามันคือการกระทำของธรรมชาติ แล้วพวกเราเนี่ยก็ไม่มีวันเข้าใจ นักข่าวเลยถามต่อว่าทำไมมันถึงเกิดแค่ในแถบตะวันออกเฉียงเหนือเท่านั้น นักวิชาการเลยตอบไปว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมคิดว่ามันคือการเตือน ก่อนที่เหตุการณ์แบบเดียวกันเนี่ยจะตามมา เพราะพวกเราเนี่ยคุกคามโลกใบนี้ เขาจึงเชื่อว่ามันคือสัญญาณเตือนจากธรรมชาติ แต่ดูเหมือนว่านักข่าวเนี่ยจะดูไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่นักวิชาการคนนี้พูดสักเท่าไหร่ เพราะชาวเมืองส่วนใหญ่เชื่อว่ามันคือฝีมือของรัฐบาลนั่นเอง แล้วภาพก็ตัดมาที่ประเทศฝรั่งเศส ในขณะที่ผู้คนกำลังใช้ชีวิตกันอย่างปกติ จู่ๆก็มีกระแสลมพัดมา แล้วไม่นานผู้คนก็ยืนหยุดนิ่งตัวแข็งทื่อไปเลย และหนังก็ตัดจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆที่ดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ หากใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องเราเนี่ยก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ